โย่ โอ้ยดาวโย่สวัสดีครับผมนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กันใน NewZ นะครับผม นี่ นี่ไม่ใช่รหัสผมหรอก <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวขอไปสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับผม เราจะไปลุยพีพีพี ฮัน ฮันกูนี่นะ Small View อันนี้เป็นเซิร์ฟรวมนะครับผม เซิร์ฟ พี วี พี รวม ก็คือมันจะโดนทั้งปืนกลแล้วก็ปืน snipe นะครับผม เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะจัด เอ อาร์ เอ อาร์ แล้วก็ต้องมีโล่หนึ่งอันพอ เอ อาร์ เนี่ยเราจะใช้โล่แค่หนึ่งอัน แล้วก็แม็ก แม็กเนี่ยเราจะใช้เป็นอันนี้ละกัน เออใช้แล้วนี่ไหวอ่ะ กูลืม แล้วก็ save เอ อาร์ นะครับผม จากนั้นเราจะใช้ เอส พี หก นะครับผม นะฮะเพราะว่า snipe มีแต่ เอส พี หก จริงๆนะฮะ ดู เอส พี หก มีร้อยกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะใช้โล่อีกสองอันนะครับผม แค่นี้ แม็กเอกไว้ตรงนี้ นี่ snipe แล้วก็นี่เกาะ เกาะมีเหลือเท่าไหร่ โอ้เหลือเจ็ดร้อยกว่า โอ้สบาย save นะครับผม save เปล่า โอเค save เอส พี หก เฮ้ย ใช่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  นะครับผม โอเค ตอนนี้ภารกิจเราในการจัดสรรก็คือเรียบร้อยแล้ว จัดสรรคืออะไรวะ จัดเซต เออ โอเค ไปแล้ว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  โอ้ยโอ้ยหน้าผมเลยครับผมจังหวะนี้ เอ้ย ตรงหน้านะฮะผม
Pro versus Hunter Zombie. Oh my god, this is it. The game is it.
บ่นอะไรวะ
Po, para kami po kami plano si Xander Zombie.
<laughs> ทุกคนฟังรู้เรื่องปะ ไอ้เหี้ยมึงบ่นอะไรเนี่ย เออ โอ้หัวแตกหัวแตกหัวแตก Hunter ซอมบี้ Hunter ซอมบี้ หัวแตกครับผม อยู่อยู่ ผมไม่โผล่ไม่โผล่ ตันแล้วจังหวะนี้เฮ้ยข้าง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  <laughs> ยังเขาบ่นอะไรวะนี่เป็นฮ่องกงนะครับผมเซิร์ฟฮ่องกงนะเนี่ย แค่ ฮัลโหล motherfucker เฮ้ย เฮ้ยเอา คิว บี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  เอ้ย snipe ใหญ่ครับผม คิว บี นะฮะอัดตัวสองเม็ดอะไม่รอดนะครับผม มาเด้ มาเด้ motherfucker เอ้ย มาดิโอ้โห เป็นไงล่ะครับอืม อย่าห้าวอย่าห้าวไอ้หนู โอ้ยคือผมไม่ฟลุกแล้วนะผมแม่นจริงนะครับผม ด้วย step ผมเนี่ย comeback แล้วครับผมนะ ไอ้อย่างแล้วเขาบ่นอะไรของเขาเนี่ย นี่โลนี่ เราจะเล่นแบบขำๆเรื่อยๆนะครับผม สนุกดีนะจริงๆอ่ะ ผมชอบมากเลยนะ พี วี พี เนี่ยแต่แต่ยิงระยะไกลแม่งผมโคตร noob เลยนะครับผม อืม จับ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  อืมโดนไปดิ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 ไม่โดนไอ้เหี้ย
I'm just shooting, bro.
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเหรอยิงไม่โดนเหรอ อืมอืมอืม อืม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  เอ้ยหัวแตกเป็นจะได้เป็นจะได้ โอเค
Quitting you
เขาพูดอะไรของเขาน่ะ ไม่โผล่ โผล่นะแต่ไม่ทันได้ยิงไอ้เหี้ย ฮัลโหล เอ้ยหัวแตกหัวแตกฮาริเฟกนะครับผม ฮาริเฟก ฮาริเฟกฮา เจนโอ้ยเอาเพื่อนกูตาย เพื่อนกูตายครับผมเจนเพื่อนเจนเพื่อนกูจะแก้แค้นให้เพื่อน มันอยู่ไหนแพท เอ้ยหัวแตกเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ยิงเพื่อนกูอ่ะน้อง อย่าห้าวกับเพื่อนพี่น้อง โอเคน้องเดี๋ยวพี่จะเก็บให้น้อง โอเค เขาบ่นเรื่องเขาเนี่ย เขาเขาไม่ใช่พูดภาษาอังกฤษนะ น่าจะเป็นเวียดนาม หรือว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละเป็นโซนเอเชียไงเนี่ยฮ่องกงอ่ะไม่ใช่จีนแน่นอน อะไรได้ยินเสียงแวบๆอยากโดนอัด ตัวเหรออยากโดนอัดตัวเหรอ ตานาใหญ่อ่ะ เขาไว้อัดตัว อืมแม่งโดนโดน โดน ฮัลโหล motherfucker เอ้ย เอา นิ่งนิ่ง นิ่งทำไมครับนิ่งทำไมครับฮัลโหลเจ็บเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า อย่า เป็นไงล่ะสเต็ปหลบลูกกระสุนนะเนี่ย เอ้ยยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนดีเป็นไงล่ะฮะ โอ้โหอย่าห้าวครับผมเข้าใจ อย่าห้าวกับพี่น้องสเต็ปเราห่างกันสิบชาติแม่ไอ้โคตรโมเลยกู มาแล้ว ปั๊บนี่ โอ้ โอ้โอ้โดนไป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  โดนไปเป็นไงล่ะฮะ จริงๆแล้วผมโหดนะเนี่ยเออ เฮ้ย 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 เอ้ยจริงๆผมโหดนะ ผมแม่นด้วยเอาดิหัวแตกนะผม เฮ้ย เอ้ยโดนโดนกูโดนนะ กูโดนนะ กูโดนอีกแล้วนะ กูโดนอีกแล้วนะ อืมโดนมึงก็โดนมึงก็โดนไอ้สัตว์ เลือดตกเต็มพื้นไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  อืม อืมเป็นจะได้เป็นจะได้ แตกไปดิเนี่ยแตกไปดิ ของเยอะเนี่ย ถ้ามีกระเป๋าเนี่ยเก็บดีได้นะเยอะแยะ ทับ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 อย่างแจ่มอ่ะอย่างอุ้ย ใจเย็นมาหามใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เปลี่ยนเปลี่ยนเกาะก่อน เนี่ยสไนใหญ่มันต้องเปลี่ยนเกาะนะผม ถึกขึ้นห้าเปอร์เซ็นต์ มาดิ อืออือ อือ อือ ทำอะไรเฮ้ย เอ้ย เอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย เอ้ยโดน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  โดนนะโดนนะ โดนนะโดนนะ โดนนะ What? เอ้ยไอ้เหี้ยโดนได้ไง What the fuck? ไอ้เหี้ยอย่างฟุกไอ้สัตว์ เก็บ ใจเย็นมาหำ เก็บแม็กก่อนครับไอ้เหี้ยแม็กเหลือนัดเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม็กเหลือนัดเดียวครับผม โอเคมาตาฟักเกอร์มาพร้อมบวกครับผมจังหวะนี้ โอ้ยหลายทุหลายทาง หลายทางนะเราอ่ะ หลายทางนะเราอ่ะ นี่ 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 โอ้โหเหี้ยตายเลยกู ไอ้ชิบหาย โอเคนะครับผมเอ้ฝีมือยังไม่ตกนะเออแต่ก็ทื่อลงนิดนึงนะครับผม นะฮะไอ้เหี้ยก็ไม่ได้เล่นนานด้วยอะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่แบบเล่นวันละสิบชั่วโมงสิบชั่วโมงนี่แบบ ผมนี่เทพสุดในเซิร์ฟละเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาลุยใหม่นะครับผมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผม นี่